สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปปลูกหอมนะคะ ปลูกหอมแขกค่ะ ปลูกไว้กินต้นกินใบนะคะ วันนี้ยายจะปลูกไม่ใช้ดินนะคะ ใช้ตะกร้ากับผ้าขนหนูค่ะ ปลูกวิธีนี้งามมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะ รดน้ำอย่างเดียวนะคะ นี่ก็คือหอมแขกของเราค่ะ วันนี้ยายจะปลูกหอมแขกค่ะ หอมแขกของเราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อุปกรณ์ปลูกของเราก็มีตะกร้าค่ะ กับเศษผ้าขนหนูนะคะ นี่ค่ะหอมแขกของเรา เราก็จะมาตัดจุกก่อนนะคะ ตัดจุกหอมก่อนค่ะ ตัดได้แล้วเราก็วางค่ะ วางเรียงลงไปในผ้าขนหนูของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ รดให้ผ้าเปียกเลยค่ะ เราเอาตะกร้าหอมของเราไว้ในร่มก่อนนะคะ ให้หอมเรางอกก่อนค่ะ เราค่อยเอาออกมาใส่แสงแดดรำไรนะคะ อย่าให้แดดจ้ามากนะคะ เพราะว่าในตะกร้าของเราไม่มีดินค่ะ เดี๋ยวหอมของเราจะเหี่ยวจะตายได้นะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ในการปลูกหอมแขกของยายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ